ตู้ลำโพงใส่แทนตะกร้าหน้ามอเตอร์ไซค์นะครับ ตู้ลำโพงใบนี้นะครับหุ้มหนังสีฟ้านะครับ งบประมาณอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ สินค้าสั่งทาง pre-order นะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเตรียมแพ็คจัดส่งนะครับ ไปทางจังหวัดสกลนครนะครับ รายละเอียดตู้ใบนี้นะครับ มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ก็จะเริ่มจากตัวแผงด้านบนนะครับ ก็คือจะใช้แผงคาราแผงแผง Bluetooth karaoke นะฮะ ตัวนี้ระบบเสียงก็คือจะเป็น mono นะครับ ช่องเบสหนึ่งช่องแล้วก็ช่องแหลมหนึ่งช่องนะครับ ตัวตู้นี้นะครับจะรองรับอยู่ที่ ไฟสองระบบนะครับ ต่อปลั๊กไฟบ้านได้ หรือจะต่อไฟจากแบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับ ตัวตู้นี้นะครับ ตัวส่วนด้านหน้านะครับ ที่จะใช้ก็คือเป็นแหลมจานขนาดสี่นิ้วนะครับสองดอกนะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ ด้านข้างนะครับ ลำโพง mid bass นะครับ ขนาด หกจุดห้า นิ้วนะครับสองวางไว้สองฝั่งนะครับอันนี้หนึ่งฝั่งแล้วก็ ฝั่งนี้อีกหนึ่งฝั่งนะครับ พร้อมไฟแสงสี แอล อี ดี รอบลำโพงนะฮะสีแดง นะครับ ตัวสวิตช์ปิดเปิดก็จะใช้งาน ไฟแสงสีนี้ได้เลยนะครับ แต่จะมีจุดสังเกตนิดนึงนะครับ ถ้าหากเราต่อปลั๊กไฟบ้านนะครับ เราจะใช้สวิตช์ตัวนี้นะครับ แต่ถ้ากรณีที่ ต่อไฟแบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็คือ เราต้องใช้สวิตช์แยกนะครับ ก็คือต่อจากแบตเตอรี่ฟิวส์ แล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ แล้วก็มาเสียบจ้ำที่ จุดนี้นะครับ เพื่อปิดเปิดไฟปิดเปิดระบบของแอมป์นะครับ ครับตู้นี้นะครับขนาด free size นะครับ ทีนี้จุดยึดนะครับ ลูกค้าก็ต้องไป เจาะรูตำแหน่งของตะกร้านะครับ ด้านหลังนี้ครับตะกร้ารถแต่ละรุ่นนะครับ ก็คือ เจาะยึดรูตำแหน่งเดิมนะครับ ลองบูทอะไรเงี้ยครับอันในส่วนนี้ลูกค้าต้องไปทำเองนะครับ ทางร้านทำตู้เป็นขนาด free size นะครับ ถ้าหากสนใจนะครับ สั่งทำ pre-order นะครับ หรือสั่งซื้อออนไลน์นะครับ เดี๋ยวช่องทางการติดต่อทางร้านก็จะทิ้งไว้ให้นะครับ ช่องทางการติดต่อก็จะมี TikTok Shop นะครับ LAZADA นะครับ Facebook นะครับ แล้วก็มี LINE OA นะครับ ถ้าไงก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ